สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีนะครับแก้อาการเบรคหน้าแข็งนะครับผมของ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับผม เวลากดเบรกเราจะรู้สึกแข็งๆนะครับผมกดไม่ค่อยลงนะครับผม เอ่อก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ใช้เป็นประแจเบอร์สิบนะครับผม ไขน็อต ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะอันนี้ผมไขออกแล้ว จึ๊บ นี่นะครับผมน็อตที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หมุนออกมา หาผ้ารองที่รถไปด้วยนะครับผมกันเผื่อแบบอะไรหลุดมือเราแล้วมันไปโดนรถจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็มาไข น็อตด้านบนตัวนี้ครับผมใช้ ไขควงหัวแบนนะครับ ระวังสปริงที่อยู่ตรงน็อตนี่มันจะเด้งออกด้วยนะ โอเคมันจะสุดแล้ว โอเคระวังสปริงนะครับ ตึบนะครับออกมา แล้วก็ จะ ถอดเบรกออกมาครับผม อันนี้ก็ผมไปดู จากที่เขาทำในเน็ตมานะครับผมก็หลายวิธีแล้วก็มาเจอวิธีเนี้ยพอลองเอ่อเอามาใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดดีที่สุดแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุดนะครับผม ตรงนี้นะครับอันนี้ผมได้ทำการขัดออกไปแล้ว มันจะมีพวก คราบฝุ่นคราบขี้ดินนะครับผมเราก็เอาไอ้ไขควงเนี่ยมาถูมันออกไปนะครับ อย่างนี้นะ นี่นะครับผมหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะฮะ นี่นะถูออกไปอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย หมดเลยนะ ขัดขัดถูถูมันให้สะอาดนะครับตรงนี้ด้วย เพราะว่าใช้ไปนานๆนะมันจะมีแบบพวก ขี้ฝุ่นขี้ดินเยอะนะครับ อ่าประมาณนี้อันนี้คือผมถูไปบ้างแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวจุดสำคัญนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันคือลูกปั๊มนะครับผมก็คือเวลาเรากำเบรกเนี่ยเรากดไปตรงเนี้ยมันจะรู้สึกแข็งนะฮะ ให้เราทำการคลายมันนะครับผม จริงๆมันต้องถอดไอ้ลูกปั๊มไอ้ตัวไอ้ยางตัวนี้ก่อนนะแต่ผมอะเอ่อขี้เกียจถอด ก็ทำการบิดหมุนนะหมุนเหล็กนะ หมุนคลายปั๊บ แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า อย่าให้ลูกยางขาด ใครที่มี จาระบีนะครับผมสำหรับใส่ไอ้ตรง เนี่ยนะไอ้ตรงเขาเรียกอะไรลูกปั๊มเนี่ยครับผมก็เอามาใส่ในยางนี้ได้นะครับแต่ต้องเป็นจาระบีโดยเฉพาะของมันนะไม่งั้นมันกัดยางเสีย คลายออกจนรู้สึกว่ามันลื่นนะ อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันฟรีมันลื่นละโอเคผมพอใจละ นี่นะครับ ครับถึงขั้นตอนการประกอบคืนนะครับผม ก็เราก็จะประกอบคือไอ้ตรงส่วนพวกนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงลูกยางนะผมจะใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่นมาทานะครับผมให้มัน ช่วยให้ลื่นขึ้นนะครับ นะครับ ผมไม่มีตัวไอ้เจ้าจาระบีนะครับผม จริงๆก็ควรจะใช้จาระบี ทานะครับผม ตัวเบรกนะครับ การเบรกเรา นี่นะครับผม แล้วเราก็ประกอบคืน ตอนประกอบคืนเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับผม มันจะยากนิดนึงกว่ามันจะเราต้องประกอบให้รูมันตรงกันทั้งหมดอะ ถอดออกมายังไงแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนั้น ตรงแล้วครับ ก็ น็อตกับสปริงนะครับผม ใส่ลงไป ขยับให้มันตรงร่องมัน นี่ครับตรงร่องปั๊บมันจะลงเกลียวเลย ครับแล้วก็อย่าเพิ่งไขสุดนะเอาสปริงนะครับผม ตรงนี้นะสปริงยาวจะมีขายาวขาสั้นเอาขายาวนะครับผมใส่เข้าไปในรู เบรกด้านหน้านะครับ เสร็จนะครับเราดึงตัวเบรกสั้นนี่นะครับผม มาเกี่ยวที่เหล็กอีกฝั่งนึงอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ สั้น ฝั่งนี้ยาวยาวลงรูนะ อ่ะหมุน ให้ตัวน็อตเนี่ยมันบังคับสปริงลงไป ลงไป ไขควงปากแบนช่วยนิดนึง แค่แน่นพอไม่ต้อง อ่าให้แค่ตึงมือไม่ต้องเอาแน่นแบบแน่นมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเบรกดู ปึ๊บเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันจะนิ่มขึ้นนะ มันจะลื่นจะนิ่มขึ้นมันจะแบบไม่กดแล้วแข็งกระด้างมือเหมือนเดิมนะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับใส่น็อตด้านล่างด้วยนะ ปึ๊บน็อตตัวนี้ ทำดูนะครับผมได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าผมแก้ปัญหาแล้วเนี่ยมันหายคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าคนอื่นก็หายด้วยขอบคุณครับ